การจัดการศึกษาและการฝึกอบรมวิชาชีพ เป็นส่วนสำคัญของการพัฒนาคนและการพัฒนาประเทศ ซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพของผู้เข้ารับการฝึกอบรม ให้นำความรู้ที่ได้รับไปใช้ให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง สังคม ชุมชน และเป็นการเพิ่มศักยภาพในการแบ่งปันให้เท่าเทียมกับนานาอารยประเทศ วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน เป็นสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ที่ดำเนินการจัดการศึกษาและการฝึกอบรมวิชาชีพให้แก่ประชาชนในจังหวัดน่าน โดยการบริหารงานของผู้อำนวยการวิทยาลัยสารพัดช่างน่าน นางวรินันท์จันทรมนตรี รองผู้อำนวยการประกอบด้วย นายจักรพงษ์พงศกุลปัญญา
นายนิพนธ์ ร่องพืช
ซึ่งร่วมกันประสานงานขับเคลื่อนองค์กรที่มีบุคลากรรวมทั้งสิ้น หกสิบสาม คน วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน ได้ทำการจัดการเรียนการสอนในหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ในระบบปกติ ระบบทวิภาคี และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน ได้ทำการจัดการเรียนการสอน ดังนี้ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม ได้แก่ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาไฟฟ้ากำลัง สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ประเภทวิชาพาณิชยกรรม ได้แก่ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการตลาด ประเภทวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ได้แก่ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ หลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น การจัดการเรียนการสอนและการฝึกอบรมวิชาชีพ มุ่งมั่นพัฒนาสร้างทักษะฝีมือ ยึดถือคุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อันเป็นปรัชญาของการปฏิบัติงานของสถานศึกษา โดยให้ผู้สำเร็จการศึกษาเป็นบุคคลที่คิดเป็น ทำได้ มีคุณธรรม วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน เป็นสถานศึกษาสำหรับปวงชน โดยมีจุดเน้นคือ การจัดฝึกอบรมวิชาชีพระยะสั้นให้กับประชาชน ในวิชาตัดผมชาย เสริมสวยเบื้องต้น ติดตั้งไฟฟ้าในอาคาร ซ่อมประกอบคอม ผ้าและเครื่องแต่งกาย การทำขนม การทำอาหาร และให้ความรู้พื้นฐานกับเยาวชน ที่อยู่ในระดับการศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษา มัธยมศึกษา ซึ่งทำให้บุคคลเหล่านี้มีทักษะวิชาชีพในการประกอบอาชีพ วิทยาลัยสารพัดช่างน่าน เป็นสถานศึกษาที่มุ่งมั่นให้ผู้เข้ารับการศึกษา ผู้เข้ารับการฝึกอบรมอาชีพ มีทักษะฝีมือและคุณธรรม จึงใช้แนวทางการจัดกิจกรรมของนักเรียนนักศึกษา เป็นแนวทางให้ผู้เข้ารับการศึกษาได้เข้าร่วมกิจกรรมของสถานศึกษา ส่งผลให้ผู้ที่มีจิตอาสานำความรู้ความสามารถไปใช้สร้างสาธารณประโยชน์ต่อชุมชน ซึ่งทำให้เขาเหล่านั้นเป็นบุคคลที่รับผิดชอบต่อสังคม รวมถึงความภาคภูมิใจในตนเอง อันจะเป็นคนดีของสังคมและประเทศ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะเป็นแรงผลักดันให้อนุชนคนรุ่นหลัง หรือผู้ที่เข้ามาศึกษาต่อได้เป็นแนวทางและสร้างความภาคภูมิใจสืบต่อไป